สวัสดีจ้า
เออ
เฮามาซ่อนเด้อมื้อนี้เด้อซ่อนกุ้งเด้อมื้อนี้ไปซองนองสามนองแล้วนี่บ่ได้นี่สิพามาล่องแพได้บัดนี้
มาหนองไม้ มาหนองไม้ไหม
มาหนองใหม่แล้วนี่ การเดินทางข้ามฝั่ง เฮาใช้แพในการเดินทาง จับดีๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวได้ มันขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
ตั้งรับก่อนตั้งรับก่อน
เออคือการเดินแพดึงมาหาปลาในหาดสกุ้ง
ไปแล้วนะ
เบิกไปเลยเด้อนี่เด้อ ความพังความพัง เบิ่งเด้อ
เห็นดากเขาอยู่บ่
มาเห็น กำลังเดินทางผู้เดินทางไปหา
กำลังเดินทางกำลังเดินทาง
กุ้ง เดินทางยังมาถึงเจ้าหมาย ถึงเป้าหมายแล้วก็ซ่อนได้ละ โอ้ยให้เข้าจงหัวเลยเนาะ พอถึงเป้าหมายแล้ว อ่า อ่าความพังนี้
ไปจ้า
เดินทางปุ๊บเหรอ
ไปจ้า เดินทางจ้า โอ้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 ของเครือ
เบิ่งกับพ่อเบิ่งกับอันพ่อพัด ตกห้วยเลยพวกกันละ
เออ
รถป่ารถเขาใช้ได้ผมอู้ หาขึ้นก็ได้
เมื่อวานนี่ก็ไปสองนองได้กับประวาน
อืม
<laughs> บ่ได้
เฮ้ยจะพักกันไม่ไรอยู่นี่
เออ
อุตส่าห์เนี่ย
เป็นตาอยู่
นี่
คือบ่เอา
มีพ่อเก่งเนี่ยมึงเนาะ
มีอันเดียวนี่นะป้าจ่อย มีหน่อเดียวนะนะ
มีได้หักเอาละ
บ่มีสักนั้นนี่เนาะ สักสิบนี่ก็พอแกงละ
มีผักเก่งกับแม่เก่ง
โอ้ป่าหน่อไม้ไหล
ว่า โทรทัศน์เนาะปากไม่ไรนี่ก็ได้
อืม
เอามาถ่ายเขาเยอะให้ถ่ายเที่ยวได้ละ มีไฟเที่ยว
ไปฮอตแล้วฮอตแล้ว
เอาไปยังฮอตยังลงอยู่
เอ้า มองได้มองลง
ลูกหาเดี๋ยวเป็น ไปในไหนทางอันนี้ก็ได้
อืม นี่นี่บ่นี่ในตรงนี้แจนี่บ่นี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 ่แจนี่ตะเก้าฮะ ลงได้นะ
เดี๋ยว
พุ่นแล้วลงทางพุ่นละป่ะจอย
ฮะ
นี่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 แจทางพี่
ไปเอาไปใช้ใช่ไหม
เดี๋ยวขานถือ จะเห็นมากอกนะ
มันจะเพิ่งเดินทางลงใช่ไหม เออแม่นอยู่ทางที่
เออ
ลงได้แบบนี้
ไปลงไปแสดงเนาะบัดนี้
ไปแสดงนะยังมันแสดงเห็นโค้งเขายังมันชัด
โอ้ย
ที่เห็นเด้
คือเย็นแท้บาดนี้ ซ่อนได้อยู่บ่
อืม
<laughs> ลงไป ลงไปง่อยจันเขาอีก <laughs> ข่วงเธอได้เอา ค่อยนี่ล่ะ ง่อยจันเขา ฮ่าลันแล้วถือปลาคอใหญ่แล้วเพราะว่าเขามาอันนั้นมืออื่นพัด อืม นี่ รูปห้วยแคนนะจ๊ะ มาซ่อนกุ้งซ่อนซิวนี่ มันสิได้กินบ่มื้อนี้ เอาไม่ผู้ใดตึกเบ็ดนะ
นะคะ
แสดงบัตรแรกแหกมัน
ยังบ่เห็นยังบ่เห็นยังบ่เห็น
มีอะไรไหมคะ เออเดี๋ยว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 
เนี่ยกับกุ้งดิฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับเอาป้าจ้อย
ดีฮะดีกุ้งดิฮะนี่พู
อืม เออได้กินนะป้าจ้อยเฮาเนี่ยนี่
ไม่กี่ได้ อืมกุ้ง
นี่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  ฮะ
ดังพุทดังพี
นี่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 
ตาดีเนาะ
โย่เฮ้ย
ตาบดีเด้อ
บ่เอาจี้ให้เหนียว
เนี่ยเอาเอาเม็ดเอาเลย
เหนียวน้อยนี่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 
บ่บ้านน้อยเอาจัง
บ่เอา เอาไป ตามไม่บัดเนี่ย
เออที่ทอดแล้ววะนี่ฮะ
อืม ให้ป้าจ้อยคะแนนป้าจ้อยได้ แมงดาบ่มีบ่เนาะป้าจ้อย
จงจันทร์ละเขามาหัวเด้อ
เป็นได้บัตรนี่
ไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นจักตัววะเหนียวเหนียวเลยฮะ
อืม
เหนียวโพง
อืมเนี่ยนี่กุ้งฮ่าฮ่าฮ่าห่างใส่ๆเห็นนะ
ยังไม่เห็น
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เบิ่งเอาตัวใหญ่ก่อนนี่
อืม โอ้
สองสามตัว
ฮะนั่นนะเออฮันดีฮะ
ตัวใหญ่เนาะโอ้
เออ
พอได้กินอยู่ดอกมั้ง
อืมอ่ะเขาลงน้ำก็คือบ่ได้หนาวปานใดล่ะ
อุ่นอยู่
อืม ฮะตาลปัด อันนี้จันเขาอันดักป่าเด้อนี่เด้อนี่
อืม
จันดักป่านี่ ให้ป้าจ้อยทำการแสดงซะก่อน
อืมแสดงอยู่นี่นะ
เอา
โอ้ยจังทำไม
ฮะไม่เอา
ตาบ่นอกไปแล้วโอ๊ย แห้งเขาทัวบักดำแห้งกันนี่
ป่าไปยัง อู้ บาดนี้ฮะ
อืม
คักแท้
มีกุ้งมีอีกไง
ว้าย ว้าย
นี่นี่คือ สีแสดงอยู่หันน่ะเนาะบ่ซอดเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยักษ์ตูเนาะ
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมือนี่
อืม
โอ้ย
อืม บ่หาฮอดบ่หาอันปกเนาะ
ไปเอาไหนไปไปเอาคนให้แน่
ค่อยหาเดี๋ยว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 ค่อยเห็นนะค่อยเลียวเห็นนะ อืม
เข้าใจเนาะเขาซ่อนอยู่
นี่ดินี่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 
จะเห็นที่ละตัวเนาะ
อ่า อ่า ยังบ่หมดนี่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 
ตาดี
เคาะคือค่อยเคาะหะนะปอกปอกเนาะ
แต่ผมเคยโสด
หมดแล้วบ่
บ่มีอะไร
ไปให้มันสุดเด้อไปฮอดอันไม้นั่นล่ะ
เลยเลย
อืม
เลยใหญ่ไหมบ่
อยากหายได้ไปหนองกลุ่มเด้
ฮะ
อยากหายได้ไปหนองกลุ่มเด้
อืม มีผู้คักจะได้คุณผู้ดองพลาพละเห็นไหม
นะ โอ้ ต้องพลับพลับพลับ
ตัวน้อยๆมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไม่ง่าย มาอยู่พอได้เก็บอยู่ ถ้าตัวน้อย ตัวไม่ใหญ่ ที่ไหนไปใส่ไปแล้วกระดงขึงหรือบ่
อืมขอบห่างโพดบ่
เออ เออตัวน้อยรถไอ้กระขึงฮะ
ไป
พอได้กินอยู่ดอกมาทอด
เอารถหน้าค่อยเอาชุดนี้ค่อยจังซ่อนดอก
เขาบักมันเด้งได้ฮะ เด้งเขาบ่ตึงบ่
เป็นได้บัตรนี่ นี่
ยังมืดยังเห็นหุ่งนี่
ไปทางมันแจ้งไปละเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนั้นเห็นเนี่ย นี่ซองโตผู้นี้ตัวบักใหญ่นี่ เออ สิได้เหนียวเหนียวบ่เอาเนาะเหนียวนะ
เหนียวเหนียวโค้งเอา
ค่อยสิ ค่อยน่ะสิค่อยน่ะสิเก็บหมดเลยล่ะปะ
มันนี่ฮะ
โย่ยันบ่เคยกิน
เหนียวโค้งก็เอา ก็เอาลงหมดเลยนี่แหละสบักไหน
ไป บ่รู้จักหนาวเด้อ มาสองคนจ้าวันนี้นะมาสองคน โอ้ยบ่มีแมงดาบ่เนาะ เราเอาพี่สั่งกับไผ่ยายจูน
อย่าจูนอยู่บนอย่าจูนแม่นอย่าจูน
นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาเนี่ยบ่รู้ไม่รู้นี่ไงกุ้งตัวนี้นี่
ที่ไหน
เออ
โอ้ดีดีเนาะเขาจะพาตอนแจ้งเด้อบ่เห็นหุ่งเด้อ
เออแน่นอยู่นะหอยนี่
จะเอาบ่ เอาหอยจุ
นี่ได้แน่นอยู่เนี่ย
ทิ้งเดี๋ยวก็กินหอยจุ
อะไรจังเก็บ เจ้าว่าในอุ้มเนี่ยเจ้าว่ามีอยู่กุ้งนี่ นั่น
ตัวนึงบ่ ตัวกุ้งใหญ่
นี่โชว์ในป้าจ้อยโชว์กุ้ง
นี่ได้โชว์ได้
นี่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 
เห็นตัวเดียว
อย่าเพิ่งเอาลงนั่นอะไรเฮ้ย
โอ้ให้โซ่กุ้งดำตัวกับให้โซ่ติ
นี่นี่นี่ โอ้ยก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนี่ละ นะ
แจ้งหูแจ้งตาใครเห็นอยู่เลยฮะดิตัวใหญ่
บาทนี้คักแท้ เออ เออ
แจ้งหูแจ้งตาใครอยู่มืดใครบ่เห็นหุ่งนะ
อืม
ตาแห้งบ่ดี
ถุงมือกับบอใส่ตียาย
บ่บ่บ่
อือฮึ
บ่ต้องการถุงมือ
ตัวเดียวนะ
เก็บ แม่งดุเนาะเขาสิว่าเนาะ
ดูแล้วเนาะหากิน
เขาสิเก็บถ้วยกันแง่งนะก็อย่างนะ
อืม นี่ นี่
บ่ต้องพูดดีกว่าบ่มีทางนี้ค่ะ
บ่มีมันวะ เป็นได้นะคะ
บ่มีเนี่ยตัวเดียวดิฮะ
บ่มี เออ
แนวโค้ง
อันนี้กุ้งหั่น
ง่าย
นี่ดองแพรบแพรบนะ
ที่ไหน
เฮียละละกุ้งน้อย
มาละตัวสองตัวบัดเมื่อจัง
เล่าผัดเว้านำผู้ใดยิ้มอิ่มอุ้มอิ่มเดียว
ไม่คุยกับเจ้าบ่
ยายนะบ่แล้ว เว้าอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่ผู้เดียว
โทรศัพท์นะ
เออ จักว่า
ไปพูดพูดบ่มีบ่มี
มีไหม ไป
ตัวเดียวตัวเดียว เหนียวก็น้อยก็เถอะ เอออันนี้เขาจีเราได้ปะนี่ฮะ
เออมันก็แลบลงขาแล้วเบิ่งเอาแล้วเนาะยาย
<laughs> อันพุ่งเขาปลาเขาไปเขาด้าหัวละ
อืมเอ้าร้านแล้วจันก็ค่อยร้านแล้วเหรอวะหาเก็บผักขี้ส้มขี้ขมมายามบ่มีอย่างนะ หืม ทางนี้แนวสีนั้นเหรอป้าจ้อยนี่ทางป่าไผ่นี่ นี่ทางป่าไผ่นี่แนวสีคัก
อ่าคักไปเฮ้ยนี่อยู่ในนี้ได้
อืมเออ
อยู่ในนี้เขาได้นี่
เออมันอยู่ในจันนี่บ่มีไผ่ซูนมันมีไผ่ตองมัน
สูตร อืมได้จ้า โอ้โอ้โอ้
แลกตัวบัตรเนี่ย
สองตัวแล้ว
อืม
กุ้งสีแดงก็มีผู้
เออ
กุ้งแดง ฮะ
ห่านเออ
ได้หลายตัวได้
อ่าได้สามสี่ตัวบาทเนี่ย
อืม เหนียวเนื้อเหนียวก็เอาผู้
อืม
เอามาไปรถเหนียวก็เนาะให้เขากินเนาะ
เหรอ เอาเมื่อแกงใส่เดียวเดียวมันจังแซ่บ
อ้าว ไม่ได้กุ้งสีชมพูเฮ้ย
เออกุ้งสีชมพูก็มีนะจ๊ะ <laughs> ว่าได้หลายตัวได้บาทเนี่ย
ได้หลายได้จะได้อยู่ในนี้เขาระเบ้อ คือนะจันบ่จันเฮานี่บ่
เอาซอดซอดเอาตีนซอดซอดเข้าไป
มีกุ้งอะไรได้นั่น
อืม
กินหัวอาหารเขาบ่
อืม
เขาสิบลันบ่เฮ้ย
โบราณโบราณ ร้านเจ้ากับอันนั้นไว้ให้เขาแล้วเจ้าก็กลางคือเก้าแล้วเจ้าเฮ็ดเป็นแน่
เอากิน
มาเป็นกับไม้ค้ำไว้
บ่เห็นเขาดีไปเนาะ
นั่นว้ายพระเจ้าโซโซนกุ้งใหญ่นี่
อืมผู้ใหญ่เถอะผู้
ว้ายโห
นี่ตรงโค้งๆบัดนี้ผู้ โค้งๆบ่
มันละบ่
อะไรนะ
ตัวเดียวนะ
ปลาบูเอา ปลาบูน้อยพูด
ฮะนี่หยังอันนี้เออฮะ
ปลาบูปลาบูเอา
บาบูบาบูเอามา
ว่าจริง
พี่พี่พี่เลาะมาทางปลายพี่
ตายไปแล้ว คือคือไม้เขาโอกเขาดิ ใส่เขาบ่เฮ้ย เขาจะบ่ให้เขาบ่
กระคา
เยอะก่อนเนาะ
กระคาบงูกับพวก
เฮ้
งูกระคาบงู กระซาบมัน
ออกไปเป็นฮื้อเขา
อืม
เอากุ้งก่อน
น่า น่า เป็นได้บัตร
หน้าตู้
เต้นระดองตะแดงตะนองตะแดงตะนองอ่าได้หลายตัวอยู่ นี่เต้นนี่นี่เข่าโค้งเข่าโค้งเข่าโค้ง เออ
ชมพูปะ
เอารถเหนียวกับป้าจ้อย
เอาไม่ถูกอันฮะน่ะ
บัดสีเมือไกลสีเมือฮันเดหาดองอยู่เออ
โอ้ได้หลายเลยให้ครับ
ไกลสีเมือแล้วจังเลือกอันนี้ลงเอาแล้วจะเอาคุณอ่านรถ
เยอะนะ นี่ได้ไปเฮือนมา
อืม
เออใครในบ้านนี่
อืม
ต้องหาให้ตามจันเขา
อืม
จังได้
<laughs> นี่ยับเข้ามาอีกนี่ยับเข้ามาอีกในบาทนึงเนี่ยเออ
เอา
แล้วจังอืบไรให้เราดอก
อืม แรงชุบชูนปากมันเนาะ
อืม
การเงินให้แล้วแล้ว
เอาลุ้นสิได้แมงดาอยู่บ่หรือสิได้หยัง นี่ กระเดิดเจอลงนองพร้อม
ได้
ปลามัดปลาเมนเหนียวกุ้งนี่ตัวนี้ป้าจ้อยนี่
ที่ไหนโอ้ใส่เถอะเนาะนี่
นี่ อืม
อ่อนกุ้งอ่อน
นี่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 
พี่บังนุ๊กตัวนี้พลึก <laughs> ขามเธอตัวนี้
ปลา ผู้ เห็นหรือยังในตัวนี้นี่
เดี๋ยวเนี่ยก็ นี่สิไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
บ่ช่วยหาแห้งบ่เห็นนี่
นี่ปลามัดปลาเมนบ่เอาบ่
อามิด
นี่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 ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เห็นเห็นกุ้ง
นะเออ
ดอกมันท้วนอยู่บ่
อืม นี่ นี่เอาตัวนี้ค่ะคักแท้
เอาอันที่เจ้าว้าวหั่นน่ะ
โยผู้ใดบอกกินก็เลือกออก แกงแล้วก็ดี นี่
พวกมีแก้วนะ
ไปทางไหนละนี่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  นี่กุ้ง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  โอ้ได้เยอะแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้
ไปหากระลุงบ่
ฮะกะหากะลงผู้ ได้หลายแล้วเด้อ
อ้อมนอง อ้อมนองได้หลายกว่านี้ได้ไหม
ออมน้องกะเพิ่นว่าเพิ่นกะกะสิเอาเครื่องกะอย่างนี้มันจังสิเมื่อเด้อ
ให้คือคือโคกเด้เป็นยอ
เนาะ คือเฮาไปซ่อนอันเขื่อนตะเก้าเนาะ
อืม
แตกจอกจอก
หักอะไรได้
อ่ะ
หนุ่มแต่แมนเอ้ย มาตะกละ ไปไหม
น้อยกุ้งใหญ่พูตัวบากใหญ่
โอ้
อืมเขียวดึมๆเลยเหนียวกระลายเนาะ
อืมเหนียว
อืม
มีแต่เหนียวพู
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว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 
เหนียวเต้าเหนียวเหนียวเต้าเหนียวเต้าเหนียวเต้าพู
เดี๋ยวนะ <laughs> ป้าจ่ายเร็วแต่แท้
<laughs> อ้าวที่เยิงดิดิที่เยิงดิดิที่เยิงเอ้า
นี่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  นี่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 กุ้งนี่
โอ้ย อย่าไปกันเร็วนะเสียอีกเลยอีก
มันมาลอดดอกมันใหญ่อยู่ มันละบะ
อ่า หมดแล้วนะ
ยันยันอันนวดกุ้งอะไรมันต่ำมือฮะโอเค
โอ้ยยังตัวนึงดิฮะเอาดิฮะ
ยันนวดกุ้งแล้วมันต่ำมือฮะสะคือนะ
โอ้ยบ่จำละ ไม่ใช่ถุงมือนะ
ไปเฮากลับไปทำการแสดงเด้อบัดนี้เนี่ยอ่า
ไปได้
นี่แหละไปเลาะนี่แหละค่ะซ่อนไปเลาะนี่นะเนี่ยเนี่ย
อืม
อ้อมไปแล้วเฮากลับไปขึ้นแพเมื่อ
อืม
ไป
มะพร้าวกันด้วยนะ โอ้ยเล็ก
ไปได้แล้วลองแพลองแพ เดี๋ยวขอยันก็
เอายันได้เออเอาเชือกเขาเลยเชือกคาไหมที่ไปตรงนี้นี่ นะจัดการ
ไปเลยจ้า ไปเลย
ทางกลับแล้วเหรอ
เดินทางกลับบัดเนี่ย โอ้ย มา มาเพื่อล่องแพ โอ้ ล่องแพล่องแพ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
สนิทการสาวสาวใหญ่สาวใหญ่เอา ขับขี่โดยยายจ่อย ขับเคลื่อนโดยการดึงเชือก ว้าย โอ้ย
นะเพิ่งโทรศัพท์นะโอ้ย มาหนึ่งแล้วนี่
ไป ได้ใช้มะกอกล่นอยู่บ่พูก็มะกอกดกตะ
สิได้บ่ต้นเนาะ
ล่นอยู่บ่ เอามือใส่ตำกุ้งนะ
โอ้ยงามยังบ่ทุกเหรอ โอ้ยตอนนี้ไว้ชื่อมาใส่ไม้ด้วยเสียนี่ หยิบเลยเต้ แต่ใบไม้ใช่ดอกไม้
ทางพี่เดี๋ยวประจอยพี่
ฮะ
ทางพี่คือใบไม้หลายหลายทางพี่
ใช่ใบไม้
อืมฝั่งนั้นมาฝั่งนี้แล้ว มาซ่อนฝั่งนั้นฝั่งนั้นบ่อยากมีเบิ่งน้อย เยี่ยมยานในในกระยังนะเบิ่งน้อย ป้า ยายจอย เขิงกระยางพู
ได้ปลาไหลน้ำเหรอ
ป้าได้ปลาเล็ดปลาไหลปลาไหล อ่าคักแท้
อืมสาวญ้อฮะ
เอาพอกินอยู่
อืม
ได้นำข้าวอยู่เด้อฮะเด้ ได้คือ เออ ว่าไปเอ้ายังบ่เห็นอยู่ ว่าไปก็ได้พอต่ำอยู่หันเดเนาะ หันดีหันดี หันดี ว่าไป ค่อยก็ได้อยู่เด้อค่อยก็เป็นลูกคนอยู่เด้อฮะ ค่อยก็เป็นคนอยู่เด้อเด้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  เอาเอาเพิ่นเอาวางต่อนี่บางลงเบิ่งเนาะ มีไหมคะคุณยาย
มีศัตรูอยู่บ่ ตัวนี้
ตัวบักใหญ่ อ้าวการหาอยู่หากินแบบธรรมชาติชนบทบ้านเฮาเนาะยายจ่อย
อืม
นี่
ชนบทบ้านเฮาแบบนี้นะหากิน
อืมแซ่บเด้อ
บ่แม่นของเลี้ยง
อืม
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาตินะจ๊ะ
แม่นของเลี้ยงผู้ตัวมันใหญ่สุด
โอ้ตัวบักใหญ่โถ นะ
ธรรมชาติเลย อึดเด้อ
ซื้อขาวแพงเถอะเด้อนี่
เอ้ยกล่องห้าสิบ
เออห้าสิบบาทให้ได้อันเนาะเดียวบ่ได้พอหาซ้อน อิ่มมาต้องวักสองร้อยสามร้อยพู้นแล้วยังสิบอิ่มครัวนึง ยายจ่อยขายนี่ไม่ได้เป็น สองสามร้อยพุ่นบ่สามร้อยสี่ร้อยพุ่นบ่
กิน ให้ลูกกิน
มีไหมคะ นี่
มีนะ ไม่เจ็บหอยเห็นแล้ว
อ่า
เอาแต่หอย
ธรรมชาติบ้านเฮาหนาวสำได้จ้อยกับหมายกับบริยานจ้า <laughs> ลมปืดปืดปืดมาสำได้กับบริยานจ้า
ลมปืดคนกับ
นี่
กินเต็ก
แพลำนี้นะข้ามใช้ข้ามไป ฝั่งนั้น ดึงเสือกแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ อ่า ยายจ้อยสาธิตให้เบิ่งแล้วว่าการข้ามทำยังไง <laughs>
พอดี
ของเล่นของเล่นผู้เฒ่า <laughs> ของเล่นผู้เฒ่า มีไหมคะ
ยากยาก จบการแสดงใช่นั่งขยังฮะ
อืม อ่ะจบการแสดงบ่ เมื่อล่ะคะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะ หนาวแล้ว
บ่มีกุ้ง
จากโมงจากยามแล้วนี่ ไปเมื่อสรุปผลงานอยู่แต่เฮือนพุ่นแล้วเนาะ วันนี้ก็จบการแสดงเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
บ้านเท่าไหร่แล้วฮะ บ้านเท่าไหร่แล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า
เออ